เกิดกับใครเนี่ย skin ใครนี่ Attack on Titan ใช่ไหม ทีมสำรวจนี่รูปม้าโอเคขอดูหน้าใกล้หน่อย Attack on Titan จริงๆด้วยทีมสำรวจ สวยสวย skin นี้ สวยสวยสวยขอดูหน่อยขอดูหน่อย ดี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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม Nurse เรียบร้อย โดนด้วยเหรอวะ บ้านฟ้า Nurse blink ยาก ผมบอกเลย เอา เช็คตู้เฉย เช็คตู้เฉย โอ้โห บิงแมนด้วย เนี่ยที่มาของการเอา perk มาแปลกๆ ดู3 perk ดิ <laughs> ที่ผมเอามา แม่งแทบไม่ค่อยมีใครเล่นเลย อีก perk หนึ่งก็ perk อีกาไงการอีกาเด้งแล้วก็อีก perk หนึ่งก็คือเราโดนตีแล้วก็จะมีผู้รอดชีวิตเห็น ไม่ดิผู้รอดชีวิตโดนตีแล้วจะเห็นออร่าเรา แล้วก็ไอ้ perk ที่มันวางเหรียญอะ ก็แค่เพิ่มโชค 3% เอง ก็ไม่มีอะไรมากมีดีแค่มองไม้ นี่เพิ่มโชคมาเราสามารถเสี่ยงที่จะแบบว่า หลุดได้จาก 4% ก็จะกลายเป็น 6% นะ เฮ้ยไม่ดิ7ใช่ป่าวะ 3% เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่า2หรือ3นะไอ้ perk เหรียญเนี่ย ฮิว ฮิวหน่วยสำรวจพลทหาร โอ้โหฮิวแตก ผมว่าไม่น่าจะรอดนะ ทีมนี้ รีบปั่นรีบปั่น โอ้ถ้าเป็นตัวเดินตีจุกง่ายกว่านี้ เพื่อนปั่นผมยืนรอ มาจริงด้วยถ้าสมมติว่ามีคนบาดเจ็บอ่ะมันจะมองเห็นออร่าเราแล้วเราก็จะฮิวเร็วขึ้น ไม่เห็นมันไม่มาอยากได้แต้มฮิวแต้มขนาดนั้น ฮิวเร็ว ฮิวแล้วสีเหลืองบลิงมา กระทืบเครื่อง เรียบร้อยไปแล้ว มันมาเช็คเครื่องอีกแล้วยัง เรียบร้อยผมไปฉายคนดีกว่า ผมรอไอ้นี่ล้มแล้วฉาย ไม่ทันว่ะ ควรไปใกล้กว่านี้ <laughs> รีบไปรีบไป ไม่ทันว่ะ มันอุ้มเลยว่ะ เล่นวนกับเนิร์ด ไม่รู้จะรอดไหม วนไปเรื่อย ผมว่ายังไงก็ตีไม่ได้หรอก ยังไงก็ต้องวน มาดูสเต็ปนี้นะ <laughs> ผมว่าแล้ว ถ้าเราเล่นวนแบบนี้กับ Nurse อะ ยังไง Nurse ก็จะเล่นยาก แล้วก็จะทิ้งเรา แบบที่ทิ้งคนอื่น ผมบอกแล้ว step วนอย่างเงี้ย Nurse blink ยาก ปั่นแตกโชว์เลย ยังไงก็ไม่มาหรอก มาไม่มาว่ะ ไม่มาผมก็สิงเครื่องนี้เลยแล้วกัน ฮิวก่อนไหม เออ ฮิวก่อนนี่แหละ ฮิวไว้ด้วย perk ข้างล่างมีประโยชน์นะ อ๋อยังไม่เคดีกว่า จะมามันจะมามันจะมามันจะมา มันมามันมาไม่มาโอเค มันกลัวมันกลัวแมสตรงนี้ อะไรผมโดดเรียกเลยอะ ยังไงก็ไม่มา เห็นไหม มันกลัว เอาอีกเหรอได้กูจัดให้ เอาอีกเหรอ กูจัดให้ ยังไม่เข็ดยังไม่หลาบ ยังไม่เข็ดไม่หลาบ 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 เอ้ยเอ้ยหลอกไฟหลอกไฟ เฮ้ยหลอกไฟหลอกไฟมันมีการพัฒนา มันมีการพัฒนา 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 มันเอาบัตรลัดตีแล้ว มันเอาบัตรลัดตีแล้ว มันไม่บิ๊กแล้ว มันเอากูคนเดียว มันทิ้งเกมนี้แล้วมันไม่เก็บสีแล้ว มันไม่เก็บสีแล้ว มันไม่เก็บแล้วมันไม่เอาแล้ว มันไม่เอาแล้วมันไม่เอาแล้วมันพอแล้ว มันพอแล้วมันไม่พอมันไม่พอ no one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  เนื้อต้องมี no one มันไม่เอาแล้ว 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 มันไม่เอาแล้วมันเอาต่อมันเอาต่อ มันเอาต่อ นี่แน่ นี่แน่ ชักปลั๊กไหม กูวนอยู่เนี่ยกูไม่ไปไหนอะ เรียบร้อยกูไปแล้ว กูไปแล้ว กูไปแล้ว มันมีโดวันมันมีโดวัน มันมีโดวัน ยังยังยัง ยัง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 ว่าไงว่าไงเออเอาตามเต็มที่เต็มที่เต็มที่ เต็มที่เต็มที่นะ มันมีนี้ด้วย ไลท์บอล